สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิส ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด ก็ นี่ครับ คอยจุดระเบิดของไดฮัทสุ มิร่านะครับ เครื่องนอก นะครับ เครื่องเดินสะดุด นะฮะ เวลาเดินเบาไม่ค่อยเป็นอะไร แต่เวลาเปิดแอร์สะดุดปุ๊บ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 นี่ เจ้าของเขาได้เปลี่ยนคอยมาแล้วนะครับ นี่เขาสั่ง Lazada มาเปลี่ยนนะ ไดฮัทสุ อันนี้ก็โลโก้ไดฮัทสุ นี่เลนโซ่ แต่น่าจะเป็นของเทียม อันนี้ อันนี้จะเป็นแท้เดิม ก็ใช้เครื่อง test นะครับ เครื่อง test เซินเจิ้น Lazada อีกแล้ว นี่ อันนี้ก็เครื่องสร้างสัญญาณนะครับ test คอยได้ด้วย แล้วก็สร้างสัญญาณ ห้าโวลต์ได้ด้วยนะครับ สร้างสัญญาณพัน สร้างสัญญาณเซนเซอร์เขาเหวี่ยงอะไรเงี้ย นี่ก็ Lazada เหมือนกันนะครับ ทำเองไม่เป็นนะครับ <laughs> สั่งครับ เอาไว้เช็ค เอาไว้ test เซนเซอร์นะ นี่ครับ ของมัน เราต้องมีใช้นะครับ ผมก็หาอะไรเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ที่ว่า เห็นช่างผมแบบน่าจะรุ่นเก่าเนาะ แต่สมอง ผมพัฒนาเรื่อยๆนะครับ พัฒนาไปไกลแล้วเรื่องเกี่ยวกับพวก เนี่ยไอ้แบบเนี้ยของเล่น ทางไฟฟ้านะ ผมมีหลายหลายอย่างให้เล่นนะครับ วันนี้ก็ มา ทดสอบนะครับ นี่เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ อันนี้เป็น test นะครับ ตัว กำเนิดสัญญาณไฟแรงสูงนะครับ ไม่ต้องไปเช็คในรถ ไม่ต้องไปดึงในรถนะครับ นี่ครับ อันนี้ปรับระยะเอาไว้เกินหนึ่งเซนนะ ระยะห่าง เดี๋ยวจะใส่ดู เดี๋ยวใส่ขากล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลย ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นของเดิมเนาะ นี่ตัวเดิม ระยะห่างก็จะตั้งไว้ประมาณ เกินหนึ่งเซนนะครับ นี่ก็จะมีระยะบอกนะครับ อันนี้ก็ Lazada นะครับ เอาไว้เทส ตัวนี้ก็เป็นตัวเช็คนะครับ กดนี่ เห็นไหม นี่ครับ ก็จะมีวอลลุ่มด้วย กดไป อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมต่อไว้อีกเส้นหนึ่งนะ เอาไว้ ดูว่ามันจะรั่วออกข้างไหมนะครับ เนี่ย มันจะรั่วออกข้างหรือเปล่า ถ้ามันรั่วออกข้างมันจะไม่ออกตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะจี้ให้ดูนะครับ นี่ นี่เห็นนะ นี่ ปกติอะถ้าคอยแรงๆมันจะโดดดีมากเลยนะครับ จะโดดดีนะครับ โดดกระดุ้งเลย โดดสะดุ้งเลย สะดุ้งเฮือกเลย เออ เออ อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้ามันรั่วนะ นี่ พอเรามาลูบแถวนี้นะ มันจะออกนะ ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้ามันมารั่วออกข้าง ตรงนี้มันจะไม่ออกนะครับ มันจะมาออกข้างแทน อันนี้ก็เราก็ลูบไป ใครแน่จริงก็เอามือจับเล่นละ ผมไม่เอาคนหนึ่งอะขี้เกียจเป็นหมัน เนี่ยถ้ามันรั่วออกข้างนะครับ มันจะออกนี่เลย มันมันจะไม่โดดออกนี่นะนี่เดี๋ยวถ้ามันโดดออกนี่มันจะเห็นว่าเลียนแบบอันนี้ อันนี้ทดสอบสมมุติว่ามันรั่วออกข้าง เนี่ยนะ นี่สมมุติว่ามันรั่วออกข้างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ยังถือว่าใช้ได้นะ ปรับสปีดปืด เปิดนี่โอ้ยนี่นะฮะว้าว อันตรายนะครับห้ามลอกเลียนแบบ ดูดสะดุ้งเลยนะครับ เป็นหมื่นโวลต์เลยนะครับเป็นหมื่นหมื่นโวลต์เลยสองหมื่นโวลต์กว่า อันนี้ใช้ได้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าดีไม่ดีก็ต้องเทสให้นานๆนะก็กดไว้นานๆสักประมาณสักห้านาทีนะครับ กดเงี้ย นี่เพิ่มความเร็ว หนวกหูเลยดิ <laughs> หนวกหูเลยสิท่านะครับเดี๋ยว เปลี่ยนเอาอันอื่นใส่เอาอีกอันหนึ่งใส่ก่อนจะเปลี่ยนอีกอันหนึ่งก็ ปิดก่อนนะครับ ปิดขั้วแบต ถอดขั้วแบตออกก่อน แล้วก็ เสียบให้ตรงนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าในรถมันขั้วไหนนะ อันนี้เราก็ ดึงเอาเลยนะปึ๊บ เสียบมับ ปึ๊บเสียบมับ เล่นไปเรื่อยครับผม อยากจะรู้ว่าเสียจริงไม่เสียจริงมันต้องมีเครื่องทดสอบนะครับ ไปดึงกับเครื่องมันก็ลำบากนะไปดึงกับตัวรถก็ลำบาก อืม ดังโบ๊ะเลยทีเดียวเชียว เสียบเข้าไป เช็คให้ดีนะครับสายฟงสายไฟ แต่อันนี้มันไม่ค่อยคือ เนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยคือเท่าไหร่สู้ของมันไม่ได้ของมันนี่ เข้ารูปเข้ารอยนะครับ มาลองใหม่ คีบขั้วแบตปั๊บกดปึ๊บ แล้วก็เทส เขี่ยดูนะครับว่ามันจะรั่วออกข้างไหม เนี่ยครับ ทำคลิปผมนี่มันต้องมีนกกระเหว่าร้องอ่ะ <laughs> มันร้องทั้งวันมันร้องจนแทบจะขาดใจ คอยก็เป็นเส้น นะ อันนี้อันนี้เลียนแบบสมมุติว่ามันรั่ว แต่อันนี้มันไม่รั่วนะเนี่ย สายเส้นนี้มันจะเป็นขั้วลบนะครับผมต่อไว้ขั้วแบตเตอรี่ มันถึงไม่ดูดผมไงเนี่ย ไม่รั่วนะ อืม อันนี้ อันนี้ก็ไม่รั่วนะครับ หนวกหูครับมันนาน เราโทรศัพท์นี่ตัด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  เปลี่ยนเอาอีกอันหนึ่ง มันจะสะเทือนเลื่อนลั่น เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันดีหมดก็ตัดปัญหาเรื่องคอยนะครับ อาจจะหัวฉีดมีปัญหานะ อันนี้คือเช็คเบื้องต้นนะครับ เช็คเบื้องต้น ทดสอบเบื้องต้น ทุกอย่างต้องมีเวลาในการตรวจเช็คนะครับ เดามั่วมากไม่ได้ มึน คีบแบตเตอรี่ปุ๊บ กดนี่เทสก่อน แล้วก็ลอง แต่แต่ไฟไฟเนี้ย เส้นสายของไฟเนี่ย มันสู้ลูกแรกไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ไม่รั่ว ตัวนี้เขาจะเอาไว้เช็คระยะนะครับนี่ถ้าเรายิ่งคลายห่างๆดูได้ว่า ประมาณสัก เซนครึ่งมันจะโดดไหม นะครับ เช็คประสิทธิภาพของมันด้วยนะ เนี่ยมันยังโดดได้นะครับห่างๆเนี่ย ห่างแค่ไหนอ่ะ จะให้ดูยังให้ดูยังไงอ่ะมันมองไม่เห็น เอ่อ สองเซนนะตอนนี้ เอาสองเซนครึ่งไปเลย สองเซนครึ่งเลย ความห่าง อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะ ไหวไหมครับ นี่มันก็โดดได้นะเห็นไหม นี่มันโดดได้นะครับถ้าถ้าคอยมันจะเสียนะครับ ระดับสองเซนกว่าเนี่ยแทบจะไม่โดดหากันเลยนะมันจะรั่วออกที่อื่นแทนนะครับ มันจะรั่วออกที่อื่นแทน นี่ครับขนาดเคลียร์ๆนี้มาไม่ออกนะ นี่จะมาออกนี่นะนะ นี่มาออกมาออกไอ้ที่ผมจี้ไว้เนี่ยนะ แต่อันนี้ไม่ออกเห็นไหม นี่ครับ อันนี้เป็นตั้งแต่เครื่องเย็นๆเลยนะไม่ต้องรอคอยมันร้อนนะครับเป็นตั้งแต่เครื่องเย็นๆเลย แล้วทีนี้เราก็ดูอันกลับไปดูอันเดิมนะ ว่าระยะห่างๆแบบนี้มันจะไหวไหม ถ้าเวลาเทสคอยเราเราเราจี้แบบใกล้ๆอ่ะมัน ถ้ามันออกอ่ะ เวลาไปใส่ในรถมันก็อาจจะไม่ดีนะครับ มันต้องแบบโดดห่างๆแบบนี้แหละ มันถึงเขาเรียกว่าเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ทีเดียวเชียว อืม ไม่รู้ดิ เกิดมากับเครื่องเบนซินมันก็ประมาณเนี้ยครับ สมัยก่อนก็ทำเองนะ ไอตัวรองเนี่ยเยอะแยะ เดี๋ยวนี้ซื้ออย่างเดียวครับ ถูกมาก ราคาไม่กี่สิบบาท ไม่ถึงร้อยเลย นี่เห็นไหม มันยังโดดได้เลย ของเดิมนะ ของเดิมนี่โดดได้ มันจะหนวกหูหน่อยนะ นี่ครับ โดดสบายเลย อันนี้ก็คือเช็คเลยก็เลยรู้แล้วนะครับว่า คอยจุดระเบิดใช้ได้นะครับ ไม่เป็นอะไรนะ จริงๆผมว่านะ ของเดิมเขาว่าไม่เสียหรอกนะครับ น่าจะเป็นกับพวกกำลังอัดเครื่องยนต์หรือหัวฉีดนะครับ มีปัญหานะ ก็เนี่ยครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ผมไม่มีตัวเสียเลยครับ ถ้ามีตัวเสียหาลองให้ดู มันก็ไม่มีเนี่ยทีนี้ก็มาดูอันนี้นะครับ ดูที่หัวเทียนนะครับ สูบหนึ่งนะ มองไงนะครับ สูบหนึ่งเห็นคราบเปียกๆหน่อยนึงนะครับ สูบหนึ่งนิดนึง ก็แห้งนะครับ สูบสองนะครับ อ่า ก็มีนิดนึงนะครับ เหมือนมีน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นหัวลูกสูบนะ นี่ครับ สูบสามนี่เปียกเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่สูบสามเปียกนะครับ นี่นะครับ มันมีผลต่อการจุดระเบิดนะครับ นี่เห็นไหมเปียกเลยนี่ครับ ก็คือคันนี้ก็มีปัญหาจากตัวเครื่องเลยนะครับ ที่พอร้อนๆแล้วมันเดินสะดุดพึบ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 เหมือนหัวเทียนไม่ดีนะนะครับ อันนี้คือหัวเทียนใหม่นะครับ ที่ผมลองใส่ไปแล้วก็สตาร์ทรถนะ ออกมาเป็นสภาพนี้เลยนะครับ ที่เกลียวสังเกตครับ เกลียวหัวเทียนนะครับ เกลียวหัวเทียนจะเยิ้มน้ำมันนะนี่นะครับ ก็ฝาวาล์วรั่วด้วยนะครับ ฝาวาล์วน้ำมันเครื่องมันรั่วลงไปด้วยนะ แต่เวลาเราถอดต้องรีบถอดแล้วก็ดูที่ปลายนะครับนี่สังเกตเลย ปลายหัวเทียนมันจะเปียกนะครับนี่นี่ครับ มันเปียกตรงแกนกลางนะครับ มันมันไม่สามารถเอาน้ำมันเครื่องไปหยอดเล่นได้นะนะครับ แล้วเขี้ยวก็จะดำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรื้อหัวฉีดมาดูเนาะเดี๋ยวรื้อหัวฉีดมาดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็วัดกำลังอัดดูด้วยนะครับ จะวัดกำลังอัดดูก่อนนะครับว่ากำลังอัดมันตกไหมนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้สามสูบนะครับ พอเวลาเป็นก็เป็นแบบเป็นหนักนะสามสูบเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยซ่อมยากกันนะครับเนี่ยครับไดฮัทสุนะก็เวลาเป็นก็เป็นเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัววัดกำลังอัดมาเช็คดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะรื้อหัวฉีดมาดูนะนะครับ อันนี้มีเวลาเรามาดูให้เขาก่อนนะ เดี๋ยวจะทำรีโวต่อนะครับ จะยกเกียร์รีโวดูว่าเป็นอะไรนะ นี่ครับพามาดูอีกหนึ่งอย่างนะฮะ เปิดฝาวาล์วมาโอ้โห นี่ครับทำไมสารหล่อลื่นนะครับ ถ้าไม่ใช่หัวเชื้อน้ำมันเครื่องก็ประเภทน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้ถ่ายนะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห เต็มเลยนะครับ อย่างเงี้ยแบบเนี้ยโอกาสซีลหมวกวาล์วรั่วเยอะนะครับ แบบเนี้ยนะก็เมื่อกี้ ถอดหัวฉีดเช็คด้วย อันนี้ทะลุนะครับ นี่สูบสามนี่กรองไม่มีอันนี้ล้างแล้วนะครับ ล้าง test เรียบร้อยแล้วก็ใส่กรองอันใหม่ สังเกตแยกดูรู้เลยนะครับ นี่เปลี่ยนมาสองอันนะครับ อีกอันไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนสองนะครับ อีกอันไม่เปลี่ยนนะครับ อีกสองอันนี้ไส้กรองยังอยู่ดีแต่ผมแคะออกใหม่หมดเลยนะ แล้วก็เปลี่ยน รถมีสามสูบ เปลี่ยนสองสูบ อีกสูบเหลือไว้ทำไม <laughs> เหลือไว้เพื่ออะไรนะครับ เอาไว้ดูเล่นหรอนะ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคุณซื้อมามันซื้อมาแค่สองอันนะ คุณต้องซื้อมาสามนะแล้วคุณเก็บเอาไว้นะเนี่ยครับเขาเรียกงานเลี้ยงไข่นะ งานเลี้ยงไข่นะครับนี่ ก็มีสามอันก็ใส่เขาให้หมดเลยนะครับ คอยเผลอคอยเดิมก็ไม่เสียนะนะ ผมบอกเลย อ่า แล้วก็วาล์ววาล์วชิดนะครับ นี่สูบนี้นะครับ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ชิดหน่อยนึง แต่ก็ feeler เสียบได้นะ แล้วก็อันนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูก่อนนะ จะลองอันนี้ก่อนเพราะว่าอ่าถอดแผ่นชิมวาล์วยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อนครับเหลือซีลฝาวาล์วใหม่อะไรใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็มาดูใหม่นะครับ ว่ามันจะนิ่งไหมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ